สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมาเจอกับเพื่อนๆเพื่อพูดคุยเรื่องของ เซ็นชื่อหรือว่าลายเซ็นนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมมาพูดคุยกับเพื่อนๆในเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ ถามว่าเอ๊ะเรื่อง ลายเซ็นนี่คืออะไรนะครับ เนื่องจากว่าตอนที่เราไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ย มันก็มีความจำเป็น อยู่หลายครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งในบางองค์กรก็ถามว่า เราสามารถเซ็นชื่อได้ไหม ทั้งที่ทุกอย่างมันเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ การติดต่อนู่นนี่นั่นแล้วก็เรียบร้อยไปหมดแล้วแต่พอเราบอกว่าเออเราต้องปั๊มลายนิ้วมือ ปรากฏว่าธุรกรรมนั้นก็เป็นอันจบลงสิ้นสุดลง โดยที่เขาถือว่าเราไม่สามารถเซ็นชื่อได้นั่นเองนะครับ ในเรื่องนี้ องค์กรที่ เป็นองค์กรของคนพิการไม่ว่าจะเป็นสมาคม มูลนิธิชมรมต่างๆจริงๆแล้วก็ไม่ได้ เอ่อไม่ได้ดูดายเลยฮะก็มีการจัดอบรม เพื่อ ฝึกทักษะฝึก ความสามารถในส่วนนี้ เพื่อที่จะเป็นการเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันเพื่อให้คนตาบอดเราเนี่ยสามารถ เซ็นเอกสารได้นะครับ แต่ทีนี้ บางคนบางราย รวมทั้งผมด้วย หนึ่งในนั้นนะครับ อาจจะไม่สะดวกที่จะไปเข้า อบรมเข้าคอร์สเพื่อ ฝึกดังกล่าวนี้นะครับ ทีนี้ทำยังไงล่ะฮะ ถ้าเกิดเราไม่มีโอกาสไม่มีความพร้อมที่จะเข้าไปฝึก ไม่มีความพร้อมที่จะเข้าไป เรียนรู้ ต่อยอดให้กับตัวเองตรงนี้ ก็เป็นว่า เราต้องสูญเสียโอกาสอันนั้นไปนะครับ ทีนี้ ผมจึงทำคลิป วิดีโอชุดนี้ขึ้นนะครับ ก็ขอแจ้งเพื่อนๆว่า ในคลิปวิดีโอชุดนี้เนี่ยก็ มีความยาวหลายตอนนะฮะมาก น่าจะประมาณสักสิบกว่าตอนด้วยกันที่จะมาพูดถึง รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเซ็นเอกสาร นะครับ ทีนี้ ขอแจ้งเพื่อนๆว่าค่อยๆติดตามไปทีละตอนนะครับอย่าเรียกว่าเป็นการสอนอย่าเรียกว่าเป็นการแนะนำกันเลยนะฮะเรียกว่า เป็นการมาพูดคุยแลกเปลี่ยนแบ่งปันประสบการณ์กัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเองนี่ก็ลองหา ตัวช่วยในลักษณะนี้นะครับ หาคลิปวิดีโอหาอะไรต่างๆที่ว่า แนะนำแนวทางขั้นตอนต่างๆให้คนตาบอด เซ็นเอกสารเนี่ยเท่าที่ลองหาดูไม่มีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีเนี่ยมันน่าจะเป็นแนวทางอันนึงน่าจะเป็นตัวช่วยอันนึง ที่พอที่จะเป็นแนวให้กับเราได้ ศึกษาเรียนรู้นะครับ ส่วนคนที่ มีความพร้อม ต่อการ เข้าไปฝึกอบรม ต่อยอดกับ องค์กรต่างๆอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่กับเพื่อนของเราที่มีความสนใจในเรื่องนี้อยู่ แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะไป ศึกษาเรียนรู้เข้าอบรมฝึกฝนตรงนี้เนี่ย ผมถือว่าการแบ่งปันตรงนี้น่าจะเกิดประโยชน์กับ เพื่อนๆนะครับ ทีนี้เนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยอาจจะ ได้สาระบ้างน้ำไปบ้าง อะไรต่างๆเนี่ยเนื่องจากว่าผมเองเนี่ย ไม่ได้เก่งเรื่องการอธิบายให้ความรู้นะครับเพื่อนๆ ต้องขอ ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ผมก็พูดคุยเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนแบ่งปันในลักษณะของการพูดคุยนะครับ เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เก่งไม่ได้มีทักษะเฉพาะในเรื่องที่ว่าอธิบายขยายความอธิบายเพื่อให้เข้าใจกัน ทีนี้ถ้าเกิดตรงไหน ที่ผมพูดไปแล้วเพื่อนอาจจะ ไม่กระจ่างฟังแล้วไม่เข้าใจฟังแล้วก็ทำตามไม่ได้เนี่ย ก็อยากจะฝากเพื่อนๆว่าช่วย คอมเมนต์ เข้ามาทางช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อว่าผมจะได้ หาวิธีการเพื่อว่า จะได้ย้อนมาดูตัวเอง แล้วก็จะเป็นการ เอ่อ เรียกว่าเติมเต็มให้กับผมด้วยนะครับ เอ่อ เพราะว่าถ้าเกิดมีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยทำให้เราได้พัฒได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามา เยี่ยมชมก็อยากจะให้เสนอแนะอยากจะให้ แสดงข้อคิดความเห็นเพื่อ สร้างโอกาสให้กับผมได้ มา เรียกว่ายังไงมาปรับเปลี่ยนตัวเองในส่วนนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดวิดีโออันไหนนะครับอาจจะไม่มีช่องคอมเมนต์ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ รบกวนเพื่อนๆไปดูวิดีโอใกล้เคียงหรือว่าวิดีโออันใดอันหนึงของช่องนะครับ เอ่อ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็เปิดคอมเมนต์ไว้แล้วแหละแต่ว่ามันมันเผลอระบบอาจจะปิดไปหรือว่า หรือว่าผมเองอาจจะเผลอเรอไม่ได้เปิดช่องคอมเมนต์ไว้ในทุกๆวิดีโออันนี้ก็ ก็อาจจะ ไม่ได้รับความสะดวกต่อการเขียนคอมเมนต์ เข้ามานะครับ แต่ในคลิปนี้ในวิดีโอนี้ถือว่าเป็น วิดีโอที่ผมมาชี้แจงหรือว่ามาแจกแจงรายละเอียดให้เพื่อนทราบเนี่ยผมจะ มาดูกับวิดีโออันนี้นะครับว่าสถานะของช่องคอมเมนต์เนี่ยเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามันปิดอยู่ยังไงเนี่ยผมก็ขอรับปากตรงนี้นะครับว่าจะมาเปิดในวิดีโอนี้ แล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ฝึกไปแล้วนะครับได้ฝึกตามที่ เนื้อหา วิดีโอได้อธิบายแลกเปลี่ยนไว้เนี่ย แล้วก็ไปติดขัดตรงว่าเอ๊ะไม่มีใครช่วยดูให้ไม่มีใครช่วย ตรวจให้ไม่มีใครช่วย แสดงข้อคิดความเห็นให้ นะครับ ในส่วนที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปลองฝึกมาเนี่ย ผมมีทางออกให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็อาจจะถ่าย รูปนะครับถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาทาง ห้อง ไลน์ ได้นะครับผมจะ ติดลิงก์ของ ไลน์ Open Chat ไว้ใน ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ เพื่อว่าจะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้สื่อสารพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยน อะไรต่างๆที่เพื่อนได้ ฝึกฝนกันมานะครับ ทีนี้ อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะ ทำไมตัว อักษรที่เขียนน่ะในความเป็นจริงแล้วมันเล็กๆเอง แต่ทำไมในโมเดลในตัวที่มาอธิบายกันน่ะทำไมต้องใหญ่ อันนี้ก็อยากจะ ทำความเข้าใจว่า อยากจะให้เรารู้รูปร่างของตัวอักษร หรือว่าลักษณะการโค้งการม้วนหัวอะไรต่างๆให้ ได้รู้ กับลักษณะของตัวอักษรนั้นๆก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดให้ให้รู้ ได้ชัดสังเกตได้ง่ายจำรูปร่างได้อย่างแม่นยำผมจึงคิดว่า ถ้าเกิดรูปร่างมันใหญ่เนี่ย เราน่าจะง่ายต่อการทำความเข้าใจนะครับ เลยเริ่มที่ใหญ่ไปก่อน แล้วหลังจากนั้นพอเราจำรูปร่างลักษณะได้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆไปปรับสัดส่วนให้มันเล็กลงนะครับ อตอนที่เขียนจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้เขียนใหญ่ เหมือนกับตัวโมเดลที่เราพูดถึงที่เราได้ยกตัวอย่างไปในวิดีโอนะครับ เขียนจริงนี่มันเล็กๆเองนะครับแต่ว่าให้เรา ชัดเจนในเรื่อง รูปร่างลักษณะ ของตัวอักษรนั้นๆก่อนนะครับแล้วค่อยย่อส่วนให้เล็กลงมา ส่วนว่าการเขียนจริงมันจะเล็กประมาณไหน เนื้อหาในวิดีโอก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับก็ หากเพื่อนๆได้ติดตามทุกตอนเนี่ยผมเข้าใจว่า รายละเอียดต่างๆนี้ก็จะมีครบถ้วนไว้แล้วนะครับ ส่วนการนำเสนอของผมตรงนี้นะครับก็ไม่ได้เป็น แบบวิชาการจ๋าอะไรไม่ใช่นะฮะเป็นแบบการพูดคุย แบบคนที่อธิบายไม่เก่งเนี่ยนะฮะ เพื่อนๆอาจจะรำคาญนิดนึงว่าเอ๊ะพูดไปแล้วทำไมที่ผมตามไม่ทันทำไมที่ผม ไม่สามารถเข้าใจได้อันนี้ก็ต้อง ยกโทษ อภัยโทษให้ผมด้วยก็แล้วกันเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ ไม่ได้เก่งเรื่อง การอธิบายขยายความ อะไรต่างๆนะครับ คลิปนี้ ผมก็มาร่วมพูดคุยกับเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของลายเซ็นอีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง ผมจะปล่อยคลิปนะครับออกมาสัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะครับ ตามวันเวลาที่ที่เพื่อนๆมาเจอคลิปนี้นะครับ มาเจอวันไหนสัปดาห์ต่อไปก็ ผมจะปล่อยออก ในวันเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นในสัปดาห์ ต่อๆไป ทีนี้ก็จะไล่เรียงมาจนกระทั่งครบ ทุกๆตอนนะครับ จะมีอะไรบ้างเนื้อหาเนี่ย ก็จะมีลักษณะของตัวอักษรลักษณะการม้วนหัว ลักษณะการโค้งของเส้น แล้ว เส้นกับจุดมันต่างกันยังไงอะไรประมาณนี้ฮะ ช่องช่องที่เราฝึกเขียน มีความกว้าง ยาวประมาณไหน แล้วก็ เราทำยังไงให้ได้ ช่องที่เราฝึกเขียน มานะครับอันนี้ก็จะจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ยได้ สร้างช่องฝึกเขียนได้ด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้ พอรู้ลักษณะตัวอักษรแล้ว การออกแบบลายเซ็นด้วยตัวเองอันนี้ก็ ก็ก็มีแบ่งปันไว้นะครับ ตลอดไปถึงตลอดไปถึงวิธีการถาม วิธีการถามวิธีการให้ คนอื่นอธิบายให้เรา คนอื่นนะที่นี้คือหมายถึงคน ปกติที่เขามองเห็นปกติ อธิบาย ลักษณะของตัวอักษรยังไงให้เราได้เข้าใจนะครับ อันนี้ เนื้อหา ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ได้ติดตามผมมาถึงนี้ สุดท้ายนี้ก็ฝาก ช่องของผมด้วยนะครับ ช่องนี้ชื่อว่าช่อง Lee Channel หากเพื่อนๆยังไม่ได้แตะติดตามกดติดตามก็ ติดตามไว้นะครับ แล้วก็ หากเพื่อนๆมีข้อคิดความเห็นข้อเสนอแนะ ก็ สามารถเขียนคอมเมนต์ เพื่อให้คำแนะนำกับผมได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ